เอาเลยนะครับ สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนและก็คาร์บอนด้วยนะครับ รู้สึกช่วงนี้มีคนประหลาดๆนะฮะใช้คาร์บอนหายใจนะครับ คลิป summon ของ Janemba เนี่ยมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมไปฟาร์มเพชรมาแล้วนะ ถือว่าฟาร์มกลับมาค่อนข้างเร็วนะครับ พอรอบก่อนเนี่ยผมสุ่มหมดตูดไปเลย แล้วเกมเนี่ยมันแจกเพชรกลับมาค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 4,500 แล้ว คือประเด็นเนี่ยผมยังมี 4,500 เนาะ เพื่อที่จะสุ่มตู้ของโกจิต้าอีกหนึ่งรอบด้วยนะครับ แถมเราก็มีตั๋วฟรีด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดูที่ข้างตู้ของ Janemba ก่อนนะครับ ข้างตู้ Janemba เนี่ยส่วนตัวนะผมอยากได้คิงเยมะนะครับ คิงเยมะจะดีพอสมควร คูลเลอร์ก็ buff มาแล้ว ถ้าเกิดได้ดาวเพิ่มก็แจ่มเลย ผมเนี่ยต้องมาวัดใจนะครับว่าตอนที่ไม่มีปุ่ม skip เนี่ยจะออกเป็นเครฟ้าหรือว่าโงกุนเงาะหรือเปล่า เพราะว่า 2 ตัวละครนี้เนี่ยผมก็ไม่มีนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็จะมีครบหมดแล้วเนาะ แล้วก็มีคิงโคด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็การิจูเนียร์ที่เป็น sparking ธรรมดานั่นเอง แปะเพื่อไม่ให้เว่นเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นตู้ของจานเนมไอ้สุ่มตู้ของโกจิต้าก่อนนะครับ เพราะว่ามันค้างไว้ step หนึ่งนะ เผื่อว่าได้โกจิต้าสักตัวจะแจ่มมากเลยนะครับ หลังจากรอบก่อนเนี่ยผมนำโกจิต้าไปเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากจริงๆ เก่งเหมือนที่คิดเอาไว้เลยนะครับ เป็นตัวที่มีทั้ง damage ทั้งอะไรอ่ะ ความสามารถสุดยอดมาก โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เงาเงาหวังว่าวันนี้เราจะได้แอนิเมชันโกจิต้าต่อยกับไอ้เจ้าจีเรนบ้างนะ ผมอยากเห็นมากเลยอะ MUI ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ จีเรนก็ยังไม่เคยเห็นแม่งของใหม่อะยังไม่เห็นเลยนะตัวใหม่ๆเรานะครับ มีแอนิเมชันที่ผมได้บ่อยสุดก็คงเป็นทังกับบาดักนั่นแหละ มาตัวนี้ก็คือน่าจะครบหมดแล้วล่ะ ดูทรงนะครับ ไป ชิวๆนะครับ ชิวๆเรื่อยๆ รอบก่อนสุ่มผ่านตู้เพชรก็ไม่ได้นะครับ ดันไปได้จากตั๋วฟรีซะงั้น Janemba ตอนนี้เนี่ยผมดองตั๋วไว้6ใบนะครับ คิดว่าน่าจะพอมีความหวังนะ โอ้โห เปิดดวงมาวันนี้ก็ถือว่า เฮ้ย ยังไม่หมดเว้ย หมดยัง โอเค ค่อนข้างเงียบเหงานะครับครบทุกตัว ไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะสุ่มตู้นี้สักทีนึง เพราะว่าผมไม่ได้ป้าบาบ้ามานะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์ด้วยว่าป้าบาบ้าทำอะไรได้นะครับ เฮ้ย เมฆสีทอง อันนี้ดูดีนะ ป้าบาบ้าเนี่ยมันสามารถพลิกผล Rising ได้นะครับ มีโอกาส 10% เนาะถึง 45% เลย ถือว่าสูงมากนะครับ อยู่กับเงื่อนไขของมันด้วย ถ้าโงกุนแพ้คือได้เลยอะเฮ้ย โบลี่ลงเหรอ เฮ้ย เป็นซูเปอร์ไซยาบลูแล้วโบลี่ก็ยังลงอีกเหรอ แอนิเมชันใหม่คือไม่เห็นนะ ไม่ใช่แอนิเมชันเก่าสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดูดีมากนะ คือค่อนข้างการันตีมากๆว่าผมจะได้ Legendary นะ แต่ว่าเป็น Legendary ตัวไหนถ้ากระจกแตกก็คือเรียบร้อยนะครับ เรา win เรา W สัก 7 80 90 ตัวเตะระเบิดทิ้ง ยังไงได้อะไร แตกไหม ไม่แตก เล่นมายังไม่เคยเห็นกระจกแตกเลยนะครับประเด็นเนี่ย ตัวที่2นะ ยังไม่มา ตัวที่3 4 เป็นปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ตัวเก่า ไอเวน ไม่ใช่ ไม่เอาตัวนี้ แม่งเอ้ย legend เรานะครับ น่าจะแห้ง น่าจะมีแค่ตัวนี้แหละมั้ง ออกมา2รอบแล้วนะ โอ้โหอันนี้เรียกเกลือนะครับ เกลือจัดเลยอ่ะจะ7ดาวแดงแล้วอ่ะ โอ้โหไข่อีก300 ซีซี มาสู่ main แต่ว่า main course ของเราและ Janemba แล้วกันนะครับ นี่ผมยังไม่ได้สุ่มสัก step เลยนะ ดองไว้ 3,500 4,500เนี่ย เพราะว่า1 loop ตอนเริ่มเนี่ย มันจะใช้ 3,500นะครับ จะได้1 loop พอดีไง ค่อนข้างห่วยแตกขออนุญาต skip นะครับ โอเคห่วยแตกจริงนะครับ ไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมอะไรทั้งนั้น let's go ทำไมตู้ Janemba มันค่อนข้างจะทุเรศขนาดนี้วะเนี่ย อย่าหัวปรีกับพี่นะน้องชาย อันนี้ถือว่าเป็นซูเปอร์ไซย่า golden pool ด้วยนะครับ พอได้อยู่ เฮ้ยยิงแพ้ด้วยเหรอ ใครมาช่วยเนี่ย เบจิดากูข้ามเลยแล้วกันเบจิดาไม่ดูแล้วกัน ไม่อยากเห็นว่ามีปุ่ม skip หรือเปล่า โอ้โหซูเบเบเอ้ย โอ้ย อันนี้โอเค ได้อยู่นะครับ ออกเยมะมา เพราะว่า ผมจะได้ไม่ต้องเอาเศษไปแลกเยมะนะ very good very good เออดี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 ได้เยมะมาไวๆอย่างเงี้ยชอบเลยครับ ขอเศษเพิ่มก็ได้นะเยมะในตัวมันเก่งไง เอาไว้สู้กับพวก movie ระบาดช่วงนี้สบายนะครับเยมะ โอเคยังแบบยังเงียบอยู่นะไอ้เขียว3ตาติดเลยเหรอวะ กูถามจริง ฮึบ โอ้โห เป็นเลดพูนะครับ ไม่ได้อะไรเลยส้นตีนเลยไป ฟรีเซอร์ first form นะครับ จากโก้ตูดเรียบๆ โอ้โห พี่เทียนเวอร์ชันกล้ามโต โอ้โหวิเตอร์ ไอ้ชิหลุดเลชิบหาย Janemba มันจะหนักไปทาง powerful มากกว่าเนาะ แม่งได้ตัวร้ายซะเยอะนะครับ มา supporter rate คูณ2นะครับ ฮึบปึ๊บปึ๊บจูจูนั่นนั่นนั่นแน่ จะมาวัดเหลี่ยมวัดคมกับพี่ไม่ได้หรอกครับน้อง เฮ้ย เฮ้ย very good อันนี้วัดดวงกันนะครับ ผมไม่รู้แล้วว่าโกเดนคูสหรือว่า Janemba ถ้า Janemba คือจบไม่เล้าหรือของแค่นี้เลยของ Janemba แต่โกเดนคูสผมก็ยังไม่มีนะ ถามว่าได้2ตัวเลยก็โอเคนะครับ โอ้ยยังไม่ใช่ไอ้เชี่ย โอ้โกเดนครูสโอเค ไม่ได้เป็นโกเดนครูสนะ มีอีกตัวไหม โอ้ไม่ใช่เชี่ยโมลี่ เฮ้ย fake away ผมไม่ดูปุ่มนะผมไม่เห็นปุ่มโอ้โหไม่เอ้ยโอ้ยอันนี้ก็โอเคยามะอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหให้พร่ำเพรื่อมากโอ้หมดแล้วได้เป็นโกลเด้นครูสโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะครับเพราะว่าจะได้ ฟาร์มมาเนาะ มาเก็บไว้นะครับสะสมในดียังไงก็ต้องหามันอยู่แล้วเฮ้ยเด็ด โอ้โห Janemba ต้องออกนะถ้าเป็นแบบนี้อย่างนี้ไม่ได้นะ ไปต่อนะครับได้เยมะมาเป็น2เวลเนาะ ได้อยู่ประหยัดเพชรไป100นะครับ เฮ้ยดาวฟ้าอีกแล้วอ่ะ ดาวฟ้าแถมมีดราก้อนบอลนะครับคือทำไมกูไม่ได้แอนิเมชันใหม่ๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างเลยวะ MU MUI ฮังบงฮังบีสเนี่ย เฮ้ยเป็น rainbow ด้วย คือต้องบอกว่ามันสวยเชิงพร่ำเพรื่อนะครับมันออกแนวแบบพร่ำเพรื่อไปหน่อยอะ เฮ้ยลุกฟันเหรอกูถามจริงสวยขนาดนี้มึงลุกฟันเนี่ยนะโอ้โห <laughs> กูเกลือแน่เลยไหม ไม่ดูนะครับผมไม่ดูนะ1เป็นแล้ว2เป็น โอ้โห ไอ้เชี่ย LF ตั้งเยอะที่กูไม่มีออกเป็นไอ้ขยะสังหมานี่แม่งโอ้โห1ใน6กูแม่งเอ้ยดวงเวรจริง มาไม่ได้ Janemba หมดยังลูกหมดแล้วแน่เลยโอ้โหเวรเอ้ย เสร็จฟรีแล้วนะครับเพชรหมดจริงๆแล้วนะอันนี้คือหมดตัวนะแล้วผมน่าจะไม่ได้ซ้ำเพิ่มนะ Janemba แต่ตัวมันเก่งนะตัวมันเก่งนะครับ ผมอาจจะรอดูช่วง late part 2มาแบบกำลังจะมานะค่อยมาซ้ำนะครับเผื่อว่า part 2ไม่ถูกใจเราเพราะอันนี้มันค่อนข้างถูกใจโอ้โหเขียวเขียวจะจีอ่ะ ข้ามเลยกันนะครับ ไปจะได้ไม่ต้องมานั่งดูแอนิเมชันกากๆเกลือๆ โกคู โอเคโงกุนอีกแล้วโงกุนอีกหรือเปล่าโงกุนไม่ใช่นะครับนี่พ่อของโกฮังนะแล้วก็เซล โอ้โหเบบี้ไอ้เชี่ยกลับไปดูดนมไอ้นี่แบบบูมาไปกับเบบี้เจต้า ไม่ได้เลยว่ะผมคงไม่แลกเกมไม่แลกไอ้นี่นะครับมันแลกไม่ได้แล้วแล้วก็คงไม่แลกการ์ดด้วยมันเปลืองตังค์เกินไปเนาะมันไม่ค่อยคุ้มเราเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ลองไปหาแลกดูแล้วกันนะ ส่วนตัวผมขอแลกเป็นการันตีมาแล้วกันนะครับผมอยากได้ตัวมากกว่านะ มี art แต่ไม่มีตัวมันก็ไม่เฟี้ยวนะครับโกจิต้าเหลือเศษไปหนึ่งนะก็อย่าพึ่งแล้วกันมันไม่ใช่ดวงของมันวันนี้ มาเดี๋ยวเราเนี่ยมาแบบตั๋วฟรี6ใบก่อนแล้วกันนะครับก็ rate เท่ากับตู้ธรรมดาเลยรอบก่อนผมได้จากอันนี้ก็ภาวนานะครับให้กูได้จากอันนี้เหมือนกันนะเกมขอร้องเถอะให้เถอะนะ แต่เหมือนจะไม่มี supporter ในนี้ให้นะครับ บึ้งข้ามเลยแล้วกันแปลงร่างอย่างนี้ โอ้ยอย่าเสียเวลาพิร่ำพิไรนะครับตู้นี้เราขาด3ตัวนะ เฮ้ย อันนี้ดูแล้วกันดูดีอันนี้ดูดีนะครับขอดูหน่อยกันนะ โอ้ต่อยชนะเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอวะ MU MUI เซลมงเอ้ยบอกเกงกิโอ้โหกูก็นึกว่าจะพลิกผันมากกว่านี้ ได้อยู่แล้วกันนี่ดูดีอยู่ฟรีเซอร์หลบบอกเกงกิไปหลบแอนิเมชันใหม่เพื่อน เอามา Janemba จบเลยขอจบเลย part หนึ่ง โอ้ ไม่ใช่โบแจ็คไม่ใช่มึงเพื่อน คือมันไม่มี downloading เลยตอนโกเทนคูสมาก็ไม่มี downloading นะผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อ downloading ละ เฮ้ยไม่มาว่ะเงียบจัดเลยอะมาดักไม่มาแม่งเอ้ย สั่งขึ้นเตา ยังคงเงียบอยู่ เฮ้ย I'm gonna lose I'm gonna lose โง่ เอาไม่ fake นะครับมาเป็น sparking โอ้โหอัลมอนด์ มาเหลืออีก2ใบผมดูแล้วน่าจะ เค็มอ่ะทุกคนน่าจะเค็มปลื้ดสิครับคือเราก็ได้กับโกจิต้าไปแล้วด้วยอะดิ ไปเลยเผื่อดีเหมือนเราออกไม่มีนะครับไม่ได้โอ้โหซูเปอร์เบชิต้า เฮ้ยได้อยู่นะ5เป็นดราก้อนบอลกับไอ้นี่นะดาวแดงนะครับคืออะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ดาวเขียวอะผมแม่งลุ้นหมดนะครับ โอ fake เป็นซูเปอร์ไซยา3โอเค Dragon Fish ฮือกระเด็นกระดอนไปหลบก่อน หลบปุ่ม Animation Skip มีไหม โอ้โหกระเด็นครูซ มาเป็นตัวใหม่ก็ได้นะถ้ามึงจะมาอย่างเงี้ยโอเคนะครับเหลืออีก2ใบเท่านั้นนะก็เดี๋ยวผมสุ่มเป็นของ Gogeta เหนือกันเผื่อชำระล้างดวงนะครับถ้าออก Gogeta มาเราจะหายโกรธกันในคลิปนี้นะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรนะครับข้ามเลย โอเคไม่มีอะไรจริงนะครับไม่ฟงไม่เฟกไม่มีสติเลยมานะครับอันนี้จะเป็นตั๋ว 5% แล้ว 5% เนี่ยติงอิงตามหลักไอน์สไตน์แล้วเนี่ยวิทย์คณิตวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามนะครับ 5% แล้วควรจะออกมากที่สุดนะฮะ โอ้ดาวแดงกี่ pot วะ3 pot เหรอเมื่อกี้นี้ ตอนนี้โกฮังไม่ออกมาเลยแต่ว่าแอนิเมชันโกฮังมันไร้สาระนะครับเอาจริงๆแต่คืออยากเห็นมันเห็นก็อุ่นใจกว่าไง โอ้ลูกฟันว่ะไอ้เชี่ยไม่ได้อะไรเลยเนี่ยกูถามจริงได้แค่กูเทนคูดเหรอ โอ้ โอเคนะครับก็ถือว่าเกลือจริงเกลือจังนะครับ no อัดฉีด no more นะเพราะว่า Janemba เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับเป็นตัวละครที่เก่ง damage แรงพอสมควรเลย แต่ถามว่าผม เสี้ยนมันไหมผมก็คงไม่ได้เสี้ยนมันมากอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะเลือกสุ่มจริงๆก็ เลือกตามความชอบได้เลยนะครับระหว่างตัวเฟี้ยวๆอย่าง Gogeta กับไอ้เจ้า Femboy Janemba นะครับก็เลือกตามความชอบเนาะใครชอบแบบสายกีก้าแชทก็มา Gogeta เนาะใครชอบ Femboy ก็ไป Janemba สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์และติดตามให้กันนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับ สรุปแล้วเนี่ยยาเม็ดสีไหนที่คุณอยากจะกินเลยครับระหว่างกีก้าแชทและก็ Femboy เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับขอบคุณสำหรับคนดูด้วยนะ